สวัสดีครับท่านผู้ชมวันหยุดสุดสัปดาห์ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 24 กรกฎาคม พศ 2565 ชมรมสื่อดอนเมืองและสื่อออนไลน์เฟซไลน์นิวนำท่านผู้ชมไปชมการแข่งขันฟุตบอลธนบุรีลีกโซนภาคกลาง โดยในวันนี้ดอนเมือง FC เปิดลังเหย้าสนามกีฬาหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ถนนนาวงประชาพัฒนาดอนเมืองกรุงเทพมหานคร เอาชนะมีนบุรียูไนเต็ดผู้มาเยือนไปได้3-1 โดยเจ้าบ้านดอนเมือง FC ได้ประตูจากสันติพงศ์ผู้เล่นหมายเลข 9 ทั้ง 3 ประตู นาทีที่ 27 44 และ 47 ส่วนมีนบุรียูไนเต็ดตีกระแจกได้ 1 ประตูจากพีรณัฐเพิ่มทรัพย์นาทีที่ 37 ไปชมการแข่งขันกันครับ
ครับผมก่อนอื่นสวัสดีก่อนนะครับ ก็สำหรับเกมวันนี้เนี่ย เราก็พอใจแน่นอนเพราะว่า เด็กที่ลงมาเล่นเนี่ยนะอยู่อายุแค่ระหว่าง 15-18 เท่านั้นเองนะครับเขาก็สู้เต็มที่แล้วนะฮะแต่ว่าประสบการณ์ <coughs> ของนักกีฬาเมื่อเทียบกับทางดอนเมืองเนี่ยมันยังห่างกันเยอะ แต่ว่าเขาเล่นได้เต็มที่แล้วนะครับ แล้วก็เราก็แชร์โอกาสให้ทุกคนได้เล่น เพื่อมีประสบการณ์ สูงๆขึ้นอันดับไปนะครับ ถึงแม้เราแพ้วันนี้เราก็ยังเกาะ กลุ่มอยู่ในหัวตาราง แล้วก็เดี๋ยวไปแก้ตัวใหม่ ในแมตช์เหย้านะครับโอเคครับ วันนี้ไม่เป็นไรครับสำหรับ ผลที่มัน ไม่ได้ตามเป้าหมาย คือเราวางไว้อย่างน้อยต้องมีแต้มไปนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยนะครับ เราแพ้ไปแต่ว่าลูกทีมเล่นได้ดีแล้วนะครับ
ครับก่อนอื่นก็ว่าต้องยินดีกับ3แต้มก่อนเนาะน้องๆลงไปทำหน้าที่ตามที่สวัสดโดได้วางให้ไปว่าใครเล่นตำแหน่งไหน 4-2-3-1 4-3-3 ทุกคนก็สามารถปรับ แล้วก็เอาความสามารถเฉพาะตัวมาเล่นกับระบบที่สวัสดวางไว้ถือว่าทำได้ดีครับวันนี้3แต้มก็ดีใจครับผม
แมตช์ต่อไปไปเยือนครับ ไปเยือน PTS ครับ ไปเยือน PTS ที่สนามบุญถาวร คลองหลวงครับ น้องๆเยาวชนนี่เรียนอยู่โรงเรียนราชวินิตสุวรรณภูมิครับ น้องๆอายุเฉลี่ยก็ประมาณ 16-17 ครับ ได้เอามาประสบการณ์กับพี่ๆเขา นะครับพี่ๆที่เคยเล่นลีกมาแล้วพักไปอะไรเงี้ยครับมาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ เอาไปพัฒนาตัวเองทั้งบอลนักเรียนหรือบอลรายการใหญ่ๆที่น้องๆได้มีโอกาสครับผม
บอลที่จะติดต่อเข้ามาเล่นทีมของดอนเมือง FC สามารถติดต่อได้ที่ใครหมายเลขโทรศัพท์อะไรครับ
ครับก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าทีมดอนเมือง FC นี่มันมาจากทีมสโมสรสนดอนเมืองเนาะที่สามารถทำเพื่อส่ง TA แล้วก็ร่วมแข่งขัน FA ครับ โดยผู้เล่นใช้ที่เป็นส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กในท้องที่ดอนเมือง แล้วมาในปีล่าสุดปีหลังๆก็ทำเป็น MOU กับโรงเรียนถูกไหมครับ
ครับครับผม
แล้วเพื่อให้น้องๆ เหมือนปั้นเยาวชนขึ้นมาดึงขึ้นมาปีละคน2คน3คนครับเพื่อหาประสบการณ์ ครับ
แล้วน้องที่จะเข้ามาเรียนที่ทำ MOU กับโรงเรียนที่กล่าวมาเบื้องต้นสามารถติดต่อเข้ามาทดสอบฝีเท้าได้ ยังไงครับ
ก็มีครับมีในเพจดอนเมืองครับเข้าไปที่เพจดอนเมืองFC เราจะมีเปิดให้เข้ามา test เรื่อยๆครับ test เรื่อยๆ ก็ยินดีนะครับยินดีที่ถ้าจะมีน้องๆที่สนใจเข้ามาก็ยินดีครับเอามาหาประสบการณ์นะครับไม่ใช่ว่าจะมีรายการนี้รายการเดียว มีหลายรายการครับที่ให้น้องได้พิสูจน์ ถ้ามีใจนะครับมีใจมีความอดทนเพราะว่ามาอยู่แบบนี้มันต้องมีความอดทนนะครับก็ฝากถึงน้องๆถ้าสนใจก็เชิญครับ เพจของดอนเมือง FC
พวกเราส่ง รายการนี้พวกเราส่งเพื่อเตรียมทีมเฉยๆครับไม่ได้ ก็คือซ้อมใหญ่ครับ ไม่ซีเรียสอะไรครับ
ฟอร์มการเล่นของตัวเอง
ก็ตามที่ซ้อมเลยครับก็โอเคครับพอใจครับ
ก่อนที่จะมาเล่นกับดอนเมือง FC เคยเล่นที่ไหนมาก่อนครับ
ถ้า เอาเลิกเล่นอาชีพมา7-8 ปีแล้วแต่ถ้าช่วงที่เล่นก็เล่นดิวิชั่น2ถ้าระดับนานาชาติก็ มหาลัยอาเซียนมหาลัยโลกครับก็เคยผ่านมา
แล้วตอนติดมหาลัยโลกนี่ไปเล่นที่ประเทศอะไรครับ
ตอนนั้นจีนเจ้าภาพครับ ไปกับโค้ชเหลืองดร.จุฑา
อืม